โอ้เรือพญาเรื่องวะ เนี่ยเกาะเนี่ยนี่เขียนหลายครับเลยสองเกาะเนี่ยบอกยางงาม โอ้นกกำลังจ่อบอนปลา โอ้โอ้ บัวหลวงกำลังขึ้นงามเหรอ คือพ่อบัวแดงหมดบัวเหลืองอ่ะสิบอกยางงามเลยแถวนี้ มันสลับกันขึ้น ต่อไปกับเทศบาล เทศกาลเบิ้งบัวหลวงมาทีนี้ ผู้ใด มองเนี่ยงามผมอยากขอของผู้ใดนี่กอไผ่มองเนี่ย ฮะ เออบอกยางงามเลยอ่ะขอเดินเป็นแบบกิจกรรมแบบ ยืมจอข้าวเดี๋ยวไปประชุมนั่นสิแบบ บอกยางงามเลยวะ ฮะ เฮ้ยบอกเกี่ยวกันเวลาเห็นเป็นโรงละครยังมาขึ้นเหรอเกี่ยเห็นแบบ ฟอนหรือว่าหมอลำหรือว่าเห็นกิจกรรมของเนี่ยเหมาะกับการแบบเอาต้นไผ่แบบที่ดีได้ มันงามครับต้นไผ่ตรงนี้ เป็นเทียเตอร์โรงละครเลยเลย อันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้การต้มเกลือโบราณครับ นี่จะเป็นสวนผัก ของมันยานองครับ นี่พญานาค ครับ โอ้ของผู้ใดนะครับ พญเรื่องหรือว่าพญโอด พญานาคครับฝั่งเด่นราชครับเราก็เป็นสวนกล้วยของบ้านยาหน่องนะครับ นี่เป็นสะพานเชื่อมไปที่โนนน้อยนะครับ นี่บ้านต้นไม้เราครับโอ้ยครับเราเจอแบบสาวๆมาถ่ายรูปกันที่ริมบ่อครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมาเที่ยว เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินบอกยางง่ามา เห็นปะ อย่างน้อยๆก็มีคนในชุมชนที่เริ่มที่จะ อยากจะถ่ายรูปอยากจะโชว์ว่าตัวเองอยู่บ้านนี้